ดูอีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถนะครับคุณอนันดา
อืม
นี่เห็นว่าตอนนี้กำลังเขียนบทของละครเรื่องใหม่อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลยต้องขึ้นไปทางภาคเหนือเพื่อหาแรงบันดาลใจครับติดตามกันครับ
นิดนึง
ต้องพยายามอธิบายนะ อย่างน้อยก็
กว่าจะออกมาเป็นซีรีส์นะครับให้แฟนๆเนี่ยได้จิ้นกันทั้งเมืองก็เล่นเอาคนเขียนบทต้องเร่ร่อนไปหลายที่เพื่อสร้างจินตนาการครับแม้แต่หนุ่มติสแตกนะครับแบบอนันดาก็ไม่เว้นครับเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าตอนนี้ก็รับหน้าที่เขียนบทในซีรีส์เรื่องใหม่ของทาง True ครับที่ก็ได้ไมค์และก็ออมนะครับมาเล่นเป็นพระนางประกบคู่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็จะให้นั่งคิดนอนคิดเนี่ยอยู่ที่บ้านก็คงจะไม่ได้ความคิดก็อาจจะไม่แล่นนะครับก็เลยตั้งใจขึ้นเหนือไปหาแรงบันดาลใจกันสักหน่อยแถมครั้งนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยังลงทุนซื้อที่ห้าไร่ไว้ถ่ายทำฉากเนี่ยให้สมจริงด้วยครับ
ที่เชียงรายเนี่ยเราจะเซตเป็น location หลักของ น่าจะเป็นซีรีส์สองเรื่องหน้าเลย ก็คือผมก็ถึงขั้นไปซื้อที่เก็บไว้เลย แล้วก็ซื้อที่ทำสวนทำนี่แล้วก็กะว่าถ่ายตรงนั้นเลย คือเขาเหมือนเที่ยวด้วยทำงานไปด้วยฮะแต่แต่น่าจะอยู่ที่เชียงรายฮะบางทีเหมือนอย่างอย่างเช่นไอ้ทีมเขียนบทเนี่ยที่จะขึ้นไปทีมเขียนบทกับทีมผู้กำกับที่จะขึ้นไป ที่เชียงรายเนี่ย พอมาคุยคุยนอกสถานที่คุยนอกกรุงเทพมันก็ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งมันก็ มันมันมันไม่เครียดเท่ามั้ง มันอาจจะรู้สึกว่าแบบเออมันผ่อนคลายมันไม่ได้มาทำงานซะอย่างแบบทำงานแค่อย่างเดียวมันก็เลยแบบ มันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ อาจจะสร้างสรรค์กว่ามั้ง เดี๋ยวมันอาจจะเพราะว่ามันดื่มเบียร์ไปได้แล้วก็ทำงานไม่ได้
คาดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะได้ดูกันในช่วงปลายปีค่ะ หรือว่าถ้าคลาดเคลื่อนหน่อยอาจจะเป็นต้นปีหน้า แต่รับรองว่าน่าจะมีฉากฟินสมการรอคอยแน่นอน
ก็ติดตามคู่จิ้นแล้วกันนะครับไม้ออม
อื
นะครับรวมถึงก็เป็นกำลังใจให้พี่อนันดาด้วยแล้วกันนะครับ
ม ใช่ค่ะ ลงทุนซื้อที่ขนาดนี้
ห้าไร่เลยอะ
จะต้องสมจริงอย่างแน่นอน
ครับ